สวัสดีครับ กลับมากับ JuAm Sharing Excel Online นะครับ ใน part นี้ก็เป็น part ที่ สิบสอง ตอนที่ หก นะครับ เกี่ยวกับการสร้างโปรแกรมควบคุมสต็อกอย่างง่ายด้วย Excel นะครับ ก็ในตอนนี้นะครับก็จะทำต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ในส่วนของ Main Menu นะครับ ในหน้าคนสีเขียวที่ยิ้มนี้นะครับ ในส่วนของ Receive นะครับ เราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อย Withdraw Inventory Logout ส่วนหน้าต่างหน้าต่างย่อย Receive และ Withdraw นะครับ ก็ในส่วนของกลับไปยัง Main Menu นะครับ ทั้ง สอง ตัวนะครับ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อย ในส่วนของกรอบในการทำคลิปชุดนี้นะครับ ก็จะทำในช่องของการยิง คิว อาร์ Code นะครับ ช่อง Date แล้วก็ช่องบันทึกข้อมูลนะครับ ในส่วนของ Receive แล้วก็ Withdraw ก็ทำใน part นี้เช่นกัน จากตารางข้อมูลนะครับ ช่อง Cell A เนี่ยมันจะเป็น Date นะครับ ก็จะแยกเป็น Code Quantity Lot Number Receipt Number แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับ ก็ในส่วนของ คิว อาร์ Code เราใช้เครื่องยิงสแกนนะครับ ก็จะเข้าในคอลัมน์ F นะครับ ส่วน Date นะครับ ก็เข้าคอลัมน์ A นะครับ ก็คือตัวนี้ ส่วนกดปุ่ม Save นะครับ ก็คือให้ข้อมูลจากหน้าต่างนี้นะครับ เด้งไปที่ตารางข้อมูล ส่วน Withdraw นะครับ การเบิกจ่ายเช่นกันนะครับ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับไอตัวหัวใจเนี่ยเราจะให้ให้ตัวตารางเนี่ยใช้งานได้นะครับ ช่อง Date ก็ให้ใช้งานได้ และ Save ใช้งานได้ พอเรากด Save ปุ๊บ คิว อาร์ Code ที่จากการยิงเครื่องสแกนนะครับ ก็จะเด้งไปที่คอลัมน์ E นะครับ ส่วนช่อง Date เนี่ยก็เด้งไปที่คอลัมน์ A นะครับกรอบก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปที่ Developer เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Visual Basic นะครับ เราก็ไปที่คลิกที่ Form Receive นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำช่อง Date ตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปที่ Date ในกล่องข้อความตัวนี้นะครับ ไอตัวเบิกเนี่ยผมจะให้เป็นกล่องข้อความเนี่ย ถ้าเราคลิกปุ๊บเปลี่ยนข้อความให้มันโชว์วันณปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า ก็อันนี้ก็ใส่คอมมาไอเครื่องหมายอธิบายนะครับ เป็นของเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ เขียนว่าแสดงวันที่ปัจจุบัน แสดงวันที่วันนี้นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็ใส่สูตร text box today นะครับ ก็เหมือนสูตร Excel นะครับ today นะครับ ใช้คำสั่งตัวนี้ อันนี้นะครับเมื่อเราพิมพ์เสร็จก็ใช้ว่า text box text แล้วก็เท่ากับเครื่องหมายคอมมาเปิดนะครับ แล้วก็เท่ากับ today แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ คือตัวตัวนี้นะครับ ก็คือวันที่ล่าสุด ทีนี้เราก็ copy ไส้กลางตัวนี้นะครับ ขวาแล้ว copy นะครับ แล้วไปเปิดที่ withdraw นะครับ อันนี้ในส่วนของ receive แล้วก็ double click ไปที่ withdraw นะครับ ช่อง date ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ double click ไปที่กล่อง text box ตัวนี้ของในส่วนของ withdraw นะครับ จะสังเกตเห็นว่าก็จะเป็น sub box สองเหมือนกัน แล้วก็ copy วางลงมานะครับ จากข้อความที่แล้วก็คือคำสั่งตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกนิดนึง ก็ในส่วนของ date ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาดูคำสั่งกันนะครับ เดี๋ยวปิดหน้าจอ วี บี เอ ไปทั้งหมด เราลองเข้าโปรแกรมดู กดไปที่ receive นะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์ คิว อาร์ code หนึ่งนะครับ date ลองพิมพ์อะไรก็ได้ครับ จะสังเกตได้ว่าคำว่า today มันจะเด้งให้อัตโนมัติ อันนี้คือคำสั่งที่เราทำตะกี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ลองไปที่ withdraw นะครับ ไปที่กล่อง date นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ จะเห็นว่าคำว่า today เนี่ยขึ้นออกมานะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งของเราชุดนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยว log out ออก ก่อนอื่นก็ไปที่เดิมนะครับ ไปที่ developer นะครับ Visual Basic นะครับ เราไปที่ receive นะครับ ในส่วนของคำสั่ง date เราทำเรียบร้อยนะครับ ทั้งในส่วนของ receive และ withdraw นะครับ ก็คือคำสั่งคำว่า today จากนั้นเราจะทำตัวปุ่ม save ตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกไปที่ปุ่ม save ของหน้าต่าง receive นะครับ ก็จะมีคำสั่งแสดงตัวนี้ออกมาบรรทัดนี้นะครับ ก็คือ private sub command button to click ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจะเขียนเป็นคำอธิบายว่าคำสั่ง save นะครับคำสั่ง save ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะให้เช็คก่อนนะครับว่า คิว อาร์ code ซ้ำไหมนะครับ เช็ค คิว อาร์ code ซ้ำ จากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่ง วี บี เอ ไป ผมจะพิมพ์อยู่สี่บรรทัดนะครับ ก็บรรทัดแรกนะครับ ก็ให้ count if ช่อง เอฟ เอฟ นะครับ text box box หนึ่งนะครับ ถ้ามากกว่าศูนย์นะครับ ก็คือมี คิว อาร์ code ที่ซ้ำตัวเดิมนะครับ ให้โชว์ message ว่า คิว อาร์ code นี้ได้ถูกรับไปแล้วอยู่ในเครื่องหมายตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ text box นะครับ text box หนึ่ง เป็นค่าว่าง แล้วก็ text box สอง เป็นค่าว่างนะครับ นี่ก็ exit ออกไปนะครับ อันนี้คือ step แรก ส่วน step ที่สองนะครับ ก็คือผมจะให้ text box หนึ่ง กับ text box box สองเนี่ย ก็คือมันจะอยู่คอลัมน์ที่หนึ่งกับหก เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนะครับ แล้วเข้าไปที่ receive นะครับ ก็เดี๋ยวปิดอันนี้ออกนะครับ ก็คืออยู่ในคอลัมน์นี้นะครับ กับคอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์ F กับคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ คอลัมน์ A แล้วก็นับไปอีก สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือคอลัมน์ F เป็นคอลัมน์ที่หกนะครับ ให้ฐานข้อมูล คิว อาร์ code ลงในช่องนี้ แล้วก็วันที่ลงในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกลับไปที่ Visual Basic นะครับ ก็ ดับเบิลคลิกไปที่ตัวเดิมนะครับคำสั่งอะไรไม่เสร็จยังเขียนค้างอยู่นะครับ exit sub แล้วก็เพิ่มเติมคำสั่งคำสั่งที่ผมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ใช้คำว่า do นะครับ ก็ R ก็คือแทนตัว R ก็คือเป็นแถวนะครับ แถวก็จะลงข้อมูลบวกกันไปเรื่อยๆ R บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า loop until cell นะครับ R R ก็คือแถวนะครับ ส่วนคอลัมน์หนึ่งนะครับ ลงข้อมูลในช่องว่างคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ text box หนึ่ง คิว อาร์ code อย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับ ก็คืออยู่ในคอลัมน์ที่หกนะครับ ให้ลงข้อมูลในคอลัมน์ที่หก แล้วก็ text box สอง ก็คือช่อง date นะครับ ก็อยู่ลงในข้อมูลที่คอลัมน์ที่หนึ่ง จากนั้นเมื่อทำคำสั่งนี้เสร็จนะครับ ก็ให้ text box เป็น box หนึ่งและ box สอง เป็นช่องว่างนะครับ ให้ผมจะลบบรรทัดให้ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ผมจะเขียนคำอธิบายเป็นถ้า คิว อาร์ code ไม่ซ้ำให้ลงข้อมูลในคอลัมน์หนึ่งและคอลัมน์หกก็ในส่วนของคำสั่ง receive น่าจะใช้ได้เดี๋ยวลองลองลองมาใช้กันดูนะครับอ๋อผมต้องใส่ end if ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเปิด if ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ต้องจบด้วย if นะครับนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคำสั่ง save นะครับ ก็คือให้เช็คช่อง F นะครับ คิว อาร์ code ซ้ำไหม ถ้าเกิดว่าซ้ำนะครับ ก็ให้ขึ้น message ตัวนี้ขึ้นมานะครับแต่แล้วก็ให้ช่อง คิว อาร์ code เป็นช่องว่างนะครับ แล้วก็ช่อง date เป็นช่องว่าง แล้วก็จะออกจากหน้าต่างนี้นะครับ ปิดด้วย end if นะครับ แต่ถ้าไม่ซ้ำนะครับ ก็ให้ลงข้อมูลนะครับ แถวบวกแถวไปเรื่อยๆนะครับ loop ก็คือถ้าไปเช็คที่แถวนะครับในคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นช่องว่างก็ลง text box ข้อความใน text box เนี่ยลงในคอลัมน์ที่หกนะครับ text box หนึ่ง ส่วน text box สองนะครับก็ลงในคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ให้ text box หนึ่ง text box สองเนี่ยเป็นช่องว่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้คำสั่งตัวนี้ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไปที่ Excel นะครับ เดี๋ยวไปที่เข้าโปรแกรมนะครับ ไปที่ receive นะครับสมมติว่าผมยิง คิว อาร์ code number หนึ่งนะครับ date ก็คือกด save ดูนะครับ ลองลากหน้าต่างออกนี้ จะสังเกตเห็นว่า คิว อาร์ code หนึ่ง ก็จะเข้าข้อมูลชุดนี้ วันที่ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า คือตัวนี้นะครับเข้ามา เราลองอีกทีหนึ่งนะครับ คิว อาร์ code number สอง นะครับ วันที่ก็คือวันเดิมวันนี้ ลองยิงดูปึ๊บเห็นไหมครับ คิว อาร์ code ก็จะเข้านะครับ วันที่ก็จะเข้า ต่อไปนะครับ ช่อง receive เราก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะ copy คำสั่ง save เนี่ยครับ ไปช่อง withdraw เช่นกัน ปิดหน้าต่างนี้ไป เราไป Visual Basic เช่นเดิมนะครับ หน้าต่าง Visual Basic เนี่ยคำสั่งพวกนี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะไป copy จาก receive ไป withdraw นะครับ จะเปลี่ยนข้อความ wording บางตัวนะครับ ก็ copy ไส้ในไปเลยนะครับ copy ไปเลย คลิกขวาแล้ว copy นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกไปที่ฟอร์มของ withdraw นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ save จะมีตัว private sub command button two ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ withdraw เราก็วางมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์นะครับ copy มา เดี๋ยวเราไปดูแต่ช่องเราจะเปลี่ยนตัวนิดนึงนะครับ ก็อันนี้นะครับ เราไปดูว่ามันอยู่ในช่องไหนนะครับ ของ receive นะ คิว อาร์ code อยู่ในช่อง เอฟ เอฟ นะครับ ของ withdraw อยู่ในช่องไหนนะครับ ส่วนข้อความตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากรับก็จะเป็น withdraw นะครับ ก็ลบนิดนึง พวกนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่คอลัมน์หนึ่งหรือ หก อันนี้ไม่แน่ใจ เราต้องไปดูในตารางของ Excel นะครับ คลิกไปที่ Excel นะครับ เราก็ไป sheet out นะครับ คิว อาร์ code นะครับ เพื่อนๆจำไว้คืออยู่ในคอลัมน์ E นะครับ ส่วน date ก็อยู่วันที่ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ส่วน คิว อาร์ code เนี่ยนับไปอีกเท่าไหร่นะครับ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือเลข ห้า นะครับ ก็ไปที่ Visual Basic ของเรานะครับ ก็ดังนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนจาก หนึ่ง ก็คือวัน คิว อาร์ code นะครับ ส่วนวันที่อยู่ในคอลัมน์ที่ ห้า ก็เปลี่ยนจากแค่ตัวนี้จากเลข หก เป็นเลข ห้า นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้นะครับที่เป็นช่องนับ คิว อาร์ code ซ้ำหรือไม่จาก เอฟ เอฟ ก็เปลี่ยนเป็นคอลัมน์ E ครับ ก็ E colon E ก็อันนี้ก็น่าจะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวลองลองลองใช้ดูนะครับ ไปที่หน้าต่าง Excel นะครับ เราไปที่ Main Menu นะครับ โอเค ไปที่ Receipt ลองไปที่ Main Menu นะครับ ผมจะลองใช้ในส่วนของ Receipt ก่อนนะครับ สมมุติว่าผมยิง คิว อาร์ code มาเป็นโค้ด เอ หก จำนวน หกร้อย ชิ้นนะครับ แล้วก็ lot number เอ เอ นะครับ receipt number สิบห้า ลองพิมพ์ลองรับมานะครับ สมมุติว่าผมยิงบาร์โค้ดตัวนี้มานะครับ date ก็จะขึ้นแค่เราคลิกก็จะขึ้นให้ today เรากดลองกด save ดู เห็นไหมครับ จะมีข้อมูลใหม่ขึ้นมาก็คือรับของวันนี้นะครับ part เอ หก จำนวน หกร้อย lot number เอ เอ receipt number สิบห้า นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น เอ เจ็ด นะครับ ยิงตัวนี้จำนวน เจ็ดร้อย สมมติว่าผมยิงบาร์โค้ดรหัสตัวนี้มานะครับ รับของวันนี้แล้วกดปุ่ม save เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะเข้ามาในฐานข้อมูลของเรา ในส่วนของ Receipt ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เราไปกลับไปที่ Main Menu ลองไปที่ Withdraw เดี๋ยวผมจะยิงบาร์โค้ดเข้านะครับ สมมติว่าเป็นรหัส เอ หนึ่ง นะครับจำนวน ห้าร้อย นะครับ lot number เอ ซี นะครับ วันที่ก็คือ today แล้วกดปุ่ม save นะครับแล้วลากดูนะครับ เห็นว่าจะเห็นว่ามันก็จะเข้าฐานข้อมูลของเรานะครับ ดังนั้นปุ่ม save ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตรงตามที่เราต้องการกดปุ่ม log out ออกไปนะครับ อย่าลืม save ด้วยนะครับ สรุปในตอนนี้นะครับ หัวใจทั้งหมดที่เราทำในคลิปนี้ก็สามารถใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปที่เจ็ดเป็นตอนจบนะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ